ไปค่ะ พาไปซื้อของ ที่เซเว่นนะคะ มาเดินซื้อของที่เซเว่นค่ะ ฮัลโหล บรรยากาศภูเก็ต ภูเก็ต ภูเก็ต เมืองภูเก็ต มาซื้อนม มาซื้อนมไปทำกาแฟกินค่ะ <laughs> Welcome เลยค่ะ Welcome Welcome อยากได้นมค่ะ นี่ ได้แล้วนม <laughs> ไอเมจิกนมโค นี่ค่ะ เอานมนี้ไป อ่า ขนมปังที่บ้านก็เยอะแล้ว
ชากาแฟทานข้าวไหมคะ
ไม่จ้า
รับถุงด้วยไหมคะ
อืม เป็นเซเว่นที่ภูเก็ตค่ะ ของก็เยอะอยู่ ติดตามเพจด้วยนะคะ เข้ามาติดตามเพจด้วยนะคะ อืม อ่า ดูของ เพจจะเป็นเพจ สาวนุพาเลาะตามอำเภอใจ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาหาไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ ครีมนวด แต่ไม่มี ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว ธรรมชาติตอนเช้าของเมืองภูเก็ต มันก็เหมือนบ้านๆเรานี่แหละค่ะ แต่ว่ามัน เมืองมันจะเป็นเมืองนักท่องเที่ยว เยอะซะมากกว่า โอ้ยผลไม้บ่ได้เอา เอาเงาะกิโลจักบาทคะ
เงาะสามโลร้อยจ้า
โอ้สามโลร้อย
เลยจ้าสามโลร้อยมังคุดก็เหมือนกันแต่ว่าเป็นไปก็ราคาเท่ากันรวมกันได้
เหรอ อ๋อสามสามโลร้อยเองค่ะแต่ เดี๋ยวนะคะ หนูเดินเข้าไปในบ้านก่อนเพราะเอาตังค์มาซื้อแต่นม <laughs> เอาตังค์มาซื้อแต่นมเฉยๆ ไม่ได้เอามาเพื่อซื้อของ มันก็ถูกนะ สามโลร้อย ก็โอเค สามโลร้อย ก็ถือว่ามันโอเคเนาะ อ่า ใครอยากมาเล่นมาเที่ยว ก็มาได้เด้อจ้า ภูเก็ต เอ่อ ตรงนี้ที่หนูอยู่นี่เป็น เอ่อ เป็นหาด น่าจะเป็นลาวัยค่ะ เป็นลาวัยเนาะ เพราะว่าเห็นร้านทุกร้าน อ่า เขาเจ้าจะเปิดว่าลาวัยเนาะ ผ่านถนน บ่มีคนเดินเลยค่ะ ถนน พาออกกำลังกายนะ ถนนหนทาง ไม่มีรถก็ชิลๆมาก ถ้ามีรถก็กลัวนิดนึง ถ้ามีรถ ไป เราก็จะเข้าสู่นี่แหละค่ะ ค่ะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พาแวะมาดูสระก่อนปิดคลิปค่ะ นี่ค่ะ สระสระว่ายน้ำค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามไปด้วยค่ะ แฟนเพจ